วัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เนี่ยเป็นวันที่ราหูย้ายนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าจะให้ความสำคัญกับวันนี้เยอะนะฮะ ดูจากข่าวเนี่ยโอ้โหผู้คนมากมายเลยไปไหว้พระราหูกันนะครับ ซึ่งการย้ายของพระราหูเนี่ยจะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ราศีทั้งด้านบวกและด้านลบนะฮะ คำทำนายต่างๆก็ดูได้จากนักพยากรณ์ต่างๆได้นะครับ วิธีบูชาก็คงจะเป็นดาวเรืองแล้วก็ธูปแปดดอก แล้วก็ของดำแปดอย่างนะครับ ราหูเนี่ยจะใช้เวลาย้ายประมาณทุกๆหนึ่งปีครึ่งก็สิบแปดเดือนนะครับ ย้ายหนึ่งครั้งและก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ย ก็ ในทุกๆสิบแปดปีนะครับ อ่าทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะเรามีเหรียญอะไรที่เกี่ยวกับพระราหูอยู่ในบ้านติดอยู่บ้างนะ ก็บังเอิญมาเจอ เนี่ยนะเหรียญพระราหูที่มีขนาดสักประมาณสัก สามจุดห้า เซนสองเหรียญเนี้ยอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะออกออกพิงโกหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทองแดงลมแบบ อ่ามันปูนะ ก็สวยทั้งคู่นะครับ หมายเลขก็เนี่ยนะฮะอยู่ในซีลแบบนี้มาเลยนะ ก็ไม่ได้เปิดดูมาหลายปีละ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า เหรียญพญาราหูนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบ อุดผงของพระธาตุนครศรีด้วยนะฮะที่เห็นขาวๆเนี่ยนะครับ ปลุกเสกเมื่อ เป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกกันนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนั้นเป็นเสาร์ห้าขึ้นหน้าค่ำเดือนห้านะครับที่วัดหน้าพระบรมธาตุนะครับ ก็เป็นวันที่มีฤกษ์ดีนะครับ ก็ประมาณรศสองร้อยสามสิบห้านะครับ ในวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกศูนย์นะครับขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีละกานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเหรียญ ด้านหน้าก็จะเป็นพระราหูนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันแล้วก็มีข้อความแล้วก็มี ผงพระธาตุเนี่ยนะครับ อุดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเริ่มจากเหรียญนวะก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อน ออกแบบสวยนะครับเนี่ยนะฮะ ข้อความก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยว ปรับกล้องนิดนึงนะครับ เนี่ยนะตรงนี้จะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพศสองห้า หกศูนย์นะครับเห็นไหมเพื่อนตรงนี้นะ แต่ที่กล่องนี้จะเป็นเขียน เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับเดี๋ยวดูที่กล่องสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นสักหลาดสีแดงนะครับจะเป็นเนื้อนวะนะครับเนี่ยนะฮะ ชื่อว่าเหรียญพญาราหูนะครับเพื่อนรุ่นเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมีแต่ความก้าวหน้านะครับ เนี่ยนะวัดหน้าพระบรมธาตุนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชรศสองร้อยสามสิบห้านะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะในกล่องก็จะบรรจุเป็นเหรียญนะครับอยู่ในซีลแบบนี้นะครับแล้วก็มีเลขติดอยู่ที่ถุงนะ เนี่ยแล้วก็จะเป็นพระราหูกลมๆเนี่ยขนาดประมาณสัก สามจุดห้า เซนนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมวางหน้าชัดดีเหมือนกันอ่า เนี่ยตรงนี้จะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพศสองห้าหกศูนย์เนี่ยนะฮะ พระราหูก็แกะงานได้สวยมากๆนะเห็นไหมมีสายฝนวิ่งลงมาเยอะเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญตรงด้านหลังเนี่ยจะมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็น ผงของพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะผงปูนนะครับ เนี่ยนะข้อความก็ วัดหน้าพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยฮะแล้วก็มีโค้ดตอกนะครับ โค้ดเนี่ยนะฮะตอกอยู่ตรงนี้นะเนื้อวัดตอกตรงนี้นะครับแล้วก็มีเลขแปดสิบสองตอกตรงนี้นะ เนี่ยนะฮะแล้วก็เขียนว่าเสาห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีละการอสอสองสามห้านะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู เนื้อมวลสาร เนี่ยนะฮะมวลสารเป็นพระธาตุแบบนี้นะ ปูนพระธาตุนะครับ ส่วนโค้ดที่ต่อก็จะเป็นตัวนโมนะครับ เนี่ยนะฮะ มีมวลสารเข้มขลังแล้วก็ตอกตัวเลขนะครับอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับ เหรียญดูง่ายนะขอบตัดก็จะเป็นแบบประมาณฉีกๆนะครับเห็นไหมฮะ เกือบขาดทั้งหมดแต่ก็ไม่หมดนะหักไปนิดนึงนะฮะ นะครับ พระราหูก็สวยงามนะครับ เห็นไหมแกะสวยนะ รายละเอียดดีนะเห็นไหมงานสวยเลยนะ ขอบก็จะมีเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนวงวง นิดนึงนะครับ น่าใช้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวซูมดูนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้เพื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนวะจะออกทรงนี้หน่อยเดี๋ยว เวลาจะหมดไปดูเนื้อที่เป็นอ่า ลมมันปูนะครับลมมันปูก็สวยนะครับเพื่อนเนี่ยนะฮะขนาดก็ สามจุดห้า เซนเหมือนกันนะครับข้อความเหมือนกันเลยนะฮะเลื่อนสมณศักดิ์นะสองห้าหกศูนย์นะครับ ด้านหลังก็จะอุดผงพระธาตุเหมือนกัน นะฮะแต่พอเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูเนี่ยโค้ดจะมาตอกอยู่ด้านข้างกับตัวเลขนะครับเนี่ยโค้ดนะตัวนี้นะครับ จะมาตอกอยู่ใกล้ตัวเลขนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับผงที่อุดไว้นะครับ เขียนเหมือนกันเลยนะครับ ว่า เนี่ยนะวัดหน้าพระธาตุ พระบรมธาตุนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราช เสาร์ห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ปีละกานะครับรศ สองสามห้านะครับเนี่ยขอบตัดก็ เป็นตัดฉีกขอบไปนิดนึงนะฮะเนี่ยเกือบขาดทั้งหมดนะฮะ ทั้งคู่ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวซูมดูเนื้อทองแดงสักนิดนึงก่อนจบคลิปนะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับแกะสวยมากเลยนะออกแบบดีไซน์ได้ดีนะฮะ มีคราบนิ้วมือนิดนึงละ ไม่อยากจะจับเยอะนะเดี๋ยวจะเป็นรอยมือนะเดี๋ยวต้องเช็ดหน่อย เนี่ยนะฮะด้านหลังก็มีผงพระธาตุอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโค้ดมีเลขนะครับ นวะโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนนี้นะครับตรง สิบสองนาฬิกานะครับแต่เนื้อทองแดงจะอยู่ตรงประมาณใกล้ตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ต่างกันนิดนึงนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ